กราบสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะซ้อเขียวก็จะพามาตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์เสรีนะคะอาจารย์เสรีในเลขสูตรนะคะพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ธันวาคมหกเจ็ดนะคะอาอาจารย์ส่งเลขกระปี๊บมาแล้วด้วยนะคะพี่น้องแล้วก็เลขสูตรคำนวณนะคะที่แตกหกสามค่ะพี่น้องนะคะวันนี้ เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะคะเตรียมลงตัวเลขเรียบร้อยนะคะนี่คือ ดี เอ็น เอ นะคะแตกวิ่งสาม นะคะ นี่ค่ะแตกวิ่งสามจับคู่แตกสามหกหกสามนะคะสิบหกธันวานะคะไม่ได้หยิบผิดนะคะ <laughs> นี่ค่ะคือ ดี เอ็น เอ ของอาจารย์เสรีนะคะค่ะในเลขสูตรคำนวณรอบนี้อาจารย์มีตัวไหนเราค่อยชมกันนะคะแต่รอบนี้อาจารย์ฝากเลขกระปี๊บมาด้วยนะคะหลังจากแตกปังๆนะคะพี่น้องเลขกระปี๊บนี่ก็แตกตั้งแต่รอบแรกคือสี่ ศูนย์หนึ่งสี่นะคะรอบแรกเลยนะคะที่ทำสามตัวแตกนะคะมารอบนี้ก็บอกว่า ทำวันพระนะคะเลขสูตรปะทะเลขกระปี๊บนะคะพี่น้องโจกมือวันพระมือว่านนี้ค่ะพี่น้องอาจารย์ส่งเลขมาเมื่อวานนี้นะคะเป็นเลขกระปี๊บค่ะ เอ่อเอาช่วงวันพระนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อให้ดูนะคะว่าเลขกระปี๊บอาจารย์มาตัวไหนเนาะค่ะเดี๋ยว ตอนที่ อาจารย์จับฉลากนะคะเอ่อก็จะเอามาให้ดูนะคะจะตัดคลิปดูนะคะพี่น้อง เราค่อยไปสรุปเลขแนวทางอีกรอบหนึ่งนะคะ รัฐบาลไทยของอาจารย์เสรีก็แตกปังๆแบบฟันไม่ต้องยั้งเลยเลขไม่กี่คู่ด้วยนะคะ ในโค้งแรกเนี่ยเนาะ เลขมาแค่ สองสี่ห้ามาห้าคู่นะคะสามตัวเม็ดเดียวเองนะคะ ในรัฐบาลไทยเนาะเออคันคุยกันกลางค่ำกลางคืนมืดๆจังซี่ก็สิอยากง่วงเหงาหาวนอนแหน่อยู่ดิเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้นอนเว้นแหมพี่น้องเอ่อซ้อเขียวสิเป็นคนบ่ค่อยได้นอนเว้นมื้อนี้เป็นหยังคือบ่ค่อยได้เว้าเลขว่าติอ่าลงไปช่วงเช้านี่สามคลิปเนาะพี่น้องเป็นหยังคือบ่ได้เว้าเลขว่าติค่ะพี่น้องซ้อเขียวเดินทางเข้าจังหวัดค่ะนะคะมีธุระธุรังเข้าไป นะคะกลับมาก็ ค่ำแล้วนะคะก็ค่ำแล้วก็มาจดเลขนะคะเตรียมงานเตรียมการไว้นะคะแล้วก็ มาห่อขนมมกใส่บาตรมื้ออื่นค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีจังนึงเนาะค่ะเอ่อเราไม่ได้มีโอกาสไปจำศีลต่อแล้วก็ทำปฏิบัติพัดวีอยู่ที่บ้านนะคะพี่น้องถือศีลหาไว้ก็บ่เป็นหยังนะคะวันพระเฮาก็กราบสักการะบูชาพระสงฆ์องค์เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางเฮานะคะพี่น้องทุกอย่างคือเป็นบุญนะคะ ค่ะแต่มื้อนี้เนาะพี่น้อง เฮาจะทำสิ่งใดก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามเนาะพี่น้อง เอ่อ ปัญหาเก็บไว้ในใจนะคะ ทุกอย่างมีทางแก้มีทางออกนะคะ แต่ที่แน่ๆเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ หน้าที่เรามีอะไรเราต้องทำนะคะ รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบหน้าที่ที่เป็นงานประจำวันของเราให้ได้นะคะ เออ แล้วซ้อเขียวบอกว่าซ้อเขียวจะไปพูดกับ ทางโรงเรียนนะคะ จะไปสัมภาษณ์ทางท่านผอ.นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปนะคะ เพราะเลยโทรไปแจ้งทางเพิ่นทางโรงเรียนว่า อ่า ว่าจะไปมื้อนี้ล่ะ บัดนี้ผอ.เพิ่นบ่ว่างบัดนี้นะคะ เพิ่นก็ เอ่อ ซ้อเขียวก็เลยบอกกับเพิ่นว่า อะ ถ้ามื้อใดผอ.ว่างก็โทรมาเด้อค่ะ เพราะว่าจะได้เข้าไป เอ่อ สัมภาษณ์แล้วก็เว้าสู่พี่น้องเราฟังเนาะ เพื่อมีหยังขาดเหลือขาดตกบกพร่องนะคะ ทางด้านการศึกษาวันเด็กอิหยังสินักเรียนเราขาดอันใดขาดตกบกพร่องอันใดว่าจะไปสัมภาษณ์สู่พี่น้องเราฟังเนาะ อ่า โรงเรียนชนบทพี่น้อง งบประมาณมาบ่ฮอดครูก็บ่หลาย นักเรียนก็ไม่เต็มสตรีมนะคะ นักเรียนบ่ฮอดห้าสิบคนเด้พี่น้อง โรงเรียนบ้านซ้อเขียวน่ะ จะยุบแหล่ไม่ยุบแหล่นะคะ พี่น้อง อ่า ครูอัตราจ้างบ่มีเงินค่าจ้าง เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เราก็ไม่อยากจะให้มีการยุบโรงเรียนนะคะ ถึงโรงเรียนมันจะน้อยนะคะ เราก็ไม่อยากให้มีการยุบ เพราะโรงเรียนก็เพิ่งจะสร้างใหม่นะคะ พี่น้อง บางบ่กี่ปีนี่เองนะคะ เฮ็ดประมาณปีห้าแปดบ่คันจำบ่ผิดเนาะ สร้างใหม่ประมาณปีห้าแปดนะคะ แล้วก็ท่านผอ.ที่ได้มาสร้างโรงเรียนใหม่นะคะ แต่ก่อนนี้ท่านผอ.บุญทันนะคะ ท่านอยู่ก็จนปลดเกษียณนะคะ พอปลดเกษียณไปไม่กี่วันนะคะ ไฟไหม้โรงเรียนนะคะ พี่น้อง อ่า ท่านผอ.ปิ่นนเรศก็เข้ามาประสานงานต่อนะคะ ก็ได้ร่วมทำร่วมสร้างโรงเรียนขึ้นมาใหม่นะคะ ก็สร้างเสร็จไม่กี่ปีนะคะ ถ้าจะให้โรงเรียนยุบไม่มีนักเรียนไม่มีครูเลย ก็น่าเสียดายโรงเรียนเนาะค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนร้างนะคะ ก็ไม่มีใครเฝ้าโรงเรียน ไม่มีใครดูแลโรงเรียนนะคะ ต่อไปก็จะถูกงัดแงะแคะแกะออกหมดเลยนะคะ ตัวไหนที่เป็นเงินเป็นทองเนาะ เพราะทุกวันนี้ไว้หน้ารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ เราไม่ไว้ใจทางไม่วางใจใคร ถ้าเกิดว่าโรงเรียนยุบปั๊บอนาคตเด็กก็ต้องย้ายไปเรียนที่อื่นนะคะ อ่า แต่เพิ่นว่าจะมาเรียไล่เงินทั้ง อ่า ผู้ปกครองไปจ้างครูนี่มันก็บ่แม่น มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ปกครองนะคะพี่น้อง เพราะโรงเรียนอื่นเขาก็จ้างจากงบประมาณทางรัฐอยู่แล้วนะคะพี่น้อง เอ่อ แล้วถ้าเราจะมาจ้างทุกวันทุกเดือนอย่างนี้น่ะ มันก็ลำบากอยู่เด้พี่น้องเนาะ เอ่อ ก็สร้างความลำบากให้กับผู้ปกครองอยู่นะคะ นักเรียนในห้องเรียนมีแค่ไม่กี่คนนะคะ ไม่ถึงสิบนะคะ ในห้องเรียนนั้นน่ะนะคะ อนุบาลนะคะ อนุบาลสอง อนุบาลสามนะคะ ที่อยู่รวมกันนะคะ ไม่ถึงสิบนะคะ พี่น้อง จำได้อยู่ก็สิประมาณหกคนนี่ล่ะไป อย่างหลายอีหลีก็สิประมาณหกคนนี่ล่ะพี่น้อง อ่า โรงเรียนทั้งหมดเลยนะคะ นักเรียนทั้งหมดเลยนะคะ มีแค่สามสิบกว่าคนนะคะ พี่น้อง แบบนี้มันก็น่าสงสารทางโรงเรียนเนาะ สงสารนักเรียนด้วยเนาะ เอ่อ ถ้า ถ้าไม่ ถ้าโรงเรียนนี้ยุบเด็กก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ บัดที่นี่ครูขาดงบประมาณในการอัตราจ้างเพิ่นก็เลยขอผ้าป่าว่าซั่นค่ะพี่น้อง อ่า แต่ว่าผ้าป่าจะไม่มี โรงเรียนจะไม่มี เด็กก็จะไม่ได้เรียนที่นี่ ถ้าขาดสายบุญนะคะ ที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะพี่น้อง เออ ซ้อเขียวก็ว่าจะไปถ่ายทำเด็กน้อยว่ามีจักคน มีจักห้องเนาะ แล้วก็ว่าจะไปถ่าย เอ่อ ทำปรึกษาท่านผอ.เบิ่งนะคะว่ามันเป็นจั่งใดแท้นะคะพี่น้อง ว่าจะเข้าไปสืบเสาะไปสัมภาษณ์เรื่องราวมาเว้าสู่กันกับพี่น้องฟังนะคะ เอาสดๆเลยนะคะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันมีโอกาสเนาะ ก็เลยว่า อ่า ก็เว้ากับทางครูธุรการเพิ่นนะคะว่าถ้าเกิดว่าผอ.ว่างมื้อใดก็จั่งค่อยโทรมาเนาะค่ะ แต่ย้านมันล่าช้านะคะพี่น้อง วันที่สี่นี่หนึ่งผ้าป่านะคะ วันที่สี่ก็ผ้าป่าแล้วนะคะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจะได้สายบุญจากทางพี่น้องเฮาบ่นะคะ มาร่วมอนุโมทนาสาธุกับเด็กน้อยเนาะ อ่า แล้วก็ซอยคุณครูค่ะพี่น้อง เพราะว่าเวลามันก็จันจ้อเนาะ ซ้อเขียวก็บอกผ่านไปนะคะ เอ่อ ผ่านบุญไปซื่อนะคะ พี่น้องถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดอยากร่วม อยากสร้างฝันอนาคตเด็กน้อยเฮาสมัยนี้นะคะ ให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าก็เบอร์โทรทางช่องขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ พี่น้องก็กดโทรมาปรึกษาได้คุยได้ถามได้นะคะ เอ่อ แล้วถ้าเกิดว่ามีใครสนใจที่จะร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยก็ เอ่อ ซ้อเขียวก็จะเร่งสปีดให้นะคะ เข้าไปหาท่านผอ.ทันทีนะคะ แต่ถ้าพูดไปอยู่อย่างนี้ยังมีเรื่องเงียบๆอยู่นะคะ ยังไม่เจอผู้ใหญ่ที่เป็นสายบุญเข้ามา เอ่อ เกี่ยวข้องทางด้านนี้นะคะ ก็จะยังไม่เข้าไปนะคะ พี่น้อง เพราะว่า เอ่อ บางทีการเจตนาดีของซ้อเขียวนี่ก็อาจจะไปสร้างความลำบากใจให้กับคนอื่นอยู่เด้พี่น้อง ซ้อเขียวก็คิดอยู่เด้นะคะ แต่ก็ขอความสมัครใจจริงๆนะคะ ถ้าไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่บุคคลที่พร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือจริงๆนะคะ อันนี้คือบอกผ่านกันไปเนาะค่ะ อะยังไงซ้อเขียวก็ขอฝากคลิปนี้นะคะ ไว้ในตัวเลขแนวทางของ อาจารย์เสรีนะคะในรัฐบาลไทยนะคะของงวดวันที่สองมกราคมหกเจ็ดนะคะเลขกระปิ๊บปะทะเลขสูตรคำนวณนะคะหลังจาก ชมวิดีโอจับกระปิ๊บเสร็จเราค่อยไปสรุปตัวเลขแนวทางกันนะคะพี่น้องคะ
สาธุเด้อ มื้อนี้เลขออก มื้อนี้วันศีลขอเลขน้ำตังฟ้าเทวดาคนสวยที่น่ารัก น่านับถือเทวดาอยู่ไหนขอให้บอกเลขสองตัวและสามตัว สาธุสาธุ ได้หมายเลขศูนย์ หมายเลขสี่ ศูนย์สี่ สอง ศูนย์สี่ สอง
<laughs> ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะสำหรับการชมตัวเลขแนวทางของการจับกระปีบนะคะ วิธีการจับกระปีบของอาอาจารย์เสรีเพิ่นนะคะ มีความรู้สึกว่ามันมาจริงบ่โดนใจผู้ใดจะคนบ่ในตัวเลขแนวทางนะคะอ่ะเดี๋ยวซ้อเขียวจะสรุปตัวเลขแนวทางในเลขกระปีบก่อนแล้วกันนะคะ เลขกระปีบรอบนี้สามตัวเม็ดเดียวนะคะ อาจารย์ให้มานะคะศูนย์สี่สองนะคะศูนย์สี่สองเนาะพี่น้องตามที่ได้เบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะคะ อาจารย์บอกว่าให้กลับด้วยนะคะ ไปกลับด้วยบนล่างนะคะตัดเหรียญสองตัวน้ำนะคะ มีศูนย์สี่ ศูนย์สองแล้วก็สองสี่ไปกลับตัดบนตัดล่างเด้อพี่น้องอ่ะฝากไว้นะคะสำหรับเลขกับปี๊บนะคะของอาจารย์เสรีนะคะแคปหน้าจอกันได้เลยนะคะสำหรับเลขอาจารย์เสรีเนาะค่ะอ่ะตามต่อเลยนะคะสำหรับเลขสูตรคำนวณอาจารย์เสรีนะคะ หลังจากแตกสามหกปังๆนะคะพี่น้องสามหกงวดนี้ให้มานะคะ เตรียมแคปหน้าจอเลยนะคะ เลขสูตรคำนวณนะคะที่แตกหกสาม สามหกนะคะพี่น้องแตกหกสามเนาะอ่าแต่รอบนี้อาจารย์ยังมาอีกอยู่นะคะพี่น้องนี่อาจารย์เน้นมาให้ด้วยนะคะ เน้นบนล่างแล้วก็เน้นล่างต่างหากนะคะพี่น้องอ่ะอาจารย์จับคู่ให้นะคะสองมกราคมหกเจ็ดอาจารย์เสรีวิ่งหกบนล่างนะคะวิ่งหกบนล่างจับคู่ให้หกสอง หกสาม หกห้า แปดหก เก้าหกนะคะสามตัวแตกเม็ดเดียวให้สี่หกสามมาสั่นค่ะพี่น้องอ่าเป็นไปได้นะคะเลขตัวเดิมก็อาจจะกลับมาได้นะคะพี่น้องอะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะในเมื่อเพิ่นเฮ็ดสูตรออกมาได้จังซี่กะไปตามสูตรชอบกระจัดคัดกระพานค่ะพี่น้องเพราะเป็นตัวเลขเพียงแนวทางนะคะเน้นล่างเม็ดเดียวทีนี้นะเน้นล่างเม็ดเดียวเลยศูนย์สอง สองศูนย์พี่น้องเอ้ยอาจารย์เสรีพี่น้องให้มาจังไหนก็มาให้ตัวเดียวกันคักกันแน่เถอะเนี่ยให้ศูนย์สอง สองศูนย์ตัวเดียวกันพี่น้องชนกันหลายสำนักแถบัดที่นี่พี่น้องล่างอย่างเดียวศูนย์สอง สองศูนย์ <laughs> กับพี่น้องเอาลองพิจารณาเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านรอบนี้อาจารย์ให้เบอร์โทรมาด้วยนะคะไปสนใจทักทายได้นะคะที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก สี่ หนึ่ง หนึ่งนะคะเบอร์โทรอาจารย์เนาะมีอะไรปรึกษาได้อยากรู้เรื่องตัวเลขแนวทางด้านไหนทักได้คุยได้นะคะอ่าศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก สี่ หนึ่ง หนึ่งนะคะอาจารย์ฝากตัวเลขแนวทางไว้ก็ขอขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ให้กำลังแรงใจนะคะขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนที่ให้การสนับสนุนได้ดีเสมอมานะคะขอให้ถือหวยรวยเบิกใครที่กดไลค์ขอให้แตกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะอ่าพอกันไหมคลิปหน้าบัดที่นี่พี่น้องพอกันไหมเนาะโชคดีมีชัยค่ะสวัสดีค่ะ